ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Honda ตัว City ตัว อาร์ เอส นะครับซึ่งขั้นตอนในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงหรือขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อสมาชิกซึ่งเป็นเจ้าของรถทุกท่านนะครับก็อยากจะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด วันนี้ผมพามาชมขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเราได้เลือกนะครับคัดสรรอุปกรณ์ซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วนะครับเราก็ต้องได้รับการติดตั้งซึ่งเข้าใจโครงสร้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดเรามาดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับในส่วนการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp การติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างให้มีความแข็งแรงนะครับลดค่า leak ลดค่าพวก vibration หรือการสะท้อนซึ่งการสะท้อนจะมีผลนะครับต่อเรื่องคุณภาพเสียงเรื่องของ phase นะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ดูงาน damp ดูการสร้างเจ้าตัว enforcement ดูการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีเห็นไหมครับและนอกจากนั้นนะครับวันนี้เรามีเครื่องครับเป็นตัว Sound Test มาทำการทดสอบกันดูนะครับว่าการติดตั้งตัวแผ่น damp ไปแล้วเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและมิติเสียงได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเราทำการทดสอบฟังนะ เห็นไหมครับเราจะได้มิติและที่เสียงที่ชัดเจน นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้ง เจ้าตัวลำโพง MidRange สังเกตให้ดีๆนะครับเรามีการออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ให้เหมาะสมกับรถ Honda ตัว City นี้โดยเฉพาะดูครับนะฮะเราปิดปุ๊บองศาเปลี่ยนเราจะเห็นมุมองศาที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการออกแบบดีไซน์ตำแหน่งในการติดตั้งเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นอกจากนั้นครับเรามาดูในส่วนประตูชิ้นหน้าก็เช่นกัน นะครับดูงาน damp ดูความยืดหยุ่นของแผ่น damp calibrate ดูการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับดูการซับเสียงนะครับฟังดูนะครับ ได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนนะครับปราศจากพวกค่าพวก Voice Separation หรือพวก noise และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูครับเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ครับดีไซน์เฉพาะรถ Honda City โดยเฉพาะดูมุมองศานะครับ นะเห็นไหมฮะเราจะเห็นความแตกต่างนะครับเพื่อยกระดับเวทีเสียงพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ แล้วเรามาดูครับนะครับตัวครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับ การออกแบบดีไซน์ยึดแน่นหนานะครับพร้อมกับทำการปรับมุมนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Honda ตัว City คันนี้นะครับ เจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ติดตั้งแบบไหนให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลเรามาดูเทคนิคกันครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดการสะท้อนนะครับเวลา sub ทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีการสะท้อนค่อนข้างสูงครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งแผ่น damp เข้าไปนะครับ ครับนิ่งมากๆนะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว sub นะครับเลือก sub นะครับของยี่ห้อ Challenger ซึ่งมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับมาทำการติดตั้งเห็นครับจะวางลงตัวพอดีนะครับเวลาเราทำการ service เปลี่ยนยางอะไหล่เราแค่เพียงแต่หมุนน็อตนะครับสกรูตัว แปด มิลตัวนี้หมุนออกมาแล้วครับแล้วก็ยกยางอะไหล่มาได้นะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวซับวูเฟอร์นะครับเราต้องยึดให้มีความแข็งแรงแน่นหนานะครับเพื่อให้ได้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลและดูมาตรฐานในการวายสาย ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Honda City คันนี้นะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ นะครับอันดับแรกนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราต้องเลือกตำแหน่งที่มีความเหมาะสมนะครับง่ายต่อการสวิตช์นะครับไม่ว่าเราจะสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆนะครับจะไม่ไปส่งผลนะครับกระทบกันนะครับการสวิตช์ก็จะได้สะดวกสบายเหมือนเดิมวันนี้เราได้เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมตรงนี้นะครับอยู่ที่ข้างแบตเตอรี่ตรงนี้ครับจะมีพื้นที่ให้เราได้ทำการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ครับเรามีการสร้างเพจนะครับนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปแล้วก็มายึดโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดีวันนี้เลือกใช้ฟิวส์ของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper แล้วมาดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Honda City คันนี้นะครับ ในการปรับจูนนะครับเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับรุ่น ห้าร้อย เอส นะครับอันดับแรกนะก่อนที่เราจะทำการปรับจูนนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เราจะทำการ Level Matching เพื่อให้ไม่เกิดสัญญาณขิบ นะครับดูสัญญาณที่มันเสียรูปทรงครับเราก็จะตั้ง volume นะครับไว้ระดับหนึ่งนะครับประมาณสามในสี่อันนี้อยู่ที่ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางเจ้าของรถว่าฟังเพลงแนวไหนนะครับ วันนี้เราก็ตั้งไว้ที่ประมาณสักสามในสี่นะครับประมาณสักสี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วเราก็ทำการ level matching นะครับ เราจะมีเจ้าตัว scope เรามาทำการวัดรูปคลื่นของสัญญาณนะครับ ไม่ให้เกิดการผิดเพี้ยนนะครับของรูปฟอร์มสัญญาณนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการ level matching เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาถ่ายให้ชมนะครับ หลังจากที่เราทำการ level matching เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือก การทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer เราก็อาจทำการตั้ง target นะครับก็คือนะครับรูปแบบของการ นะครับ cut off ความถี่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวสเปคของตัวลำโพงที่เราได้ทำการติดตั้งว่ารองรับ bandwidth ได้กว้างมากน้อยขนาดไหนนะครับ วันนี้เราก็ทำการ cut off นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชุดหน้าเราก็ตัดอยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์ ครับชุดหลังนะครับเราก็ตัดอยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์นี่เป็นการ cut off เป็น target ที่อ้างอิง นะครับพอเราตั้ง target เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูในส่วนของตัว SubWoofer ก็เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ cut off อยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์นะฮะเอ่อตัว slope อยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับพอเราได้นะครับการตั้งค่า target เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาทำการป้อนเป็นสัญญาณ pink noise นะครับซึ่งเป็นสัญญาณเป็นแฟลชนะครับ จะปล่อยสัญญาณนะครับเป็น sine wave ทุกย่านความถี่นะฮะแล้วเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือ วันนี้เราจะมอบหน้าที่ให้เจ้าตัวสเปกตรัมตัวนี้นะครับ ที่อยู่หลังเจ้าตัว ตัวคอมตัวนี้นะฮะตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ นะครับ เป็นเจ้าตัวสเปกตรัมตัวนี้ก็เป็น ที่การใช้แพร่หลายนะครับใน ห้องสตูดิโอ หรือห้องบันทึกเสียงจะใช้เจ้าตัวสเปกตรัมกันเป็นที่แพร่หลาย วันนี้เราก็มอบหน้าที่ให้เจ้าตัวสเปกตรัมของ Audio Control มาทำการวัดนะครับค่า อาร์ ที เอ ในระบบอะคูสติกในรถ Honda City คันนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการป้องป้อน pink noise นะครับ เดี๋ยวเราทำการปรับ ปรับแต่ง อี คิว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ เนื่องจากการสัญญาณป้อน pink noise นะครับ เราต้องการให้ภายในห้องโดยสารมีความเงียบสงัดมากที่สุด เราจะทำการพูดไม่ได้ครับ มันจะมีผลเรื่องของ ย่านความถี่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการปรับค่า แก้ไขพารามิติกเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและเสียงดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ทำการป้อนสัญญาณ pink noise นะครับ แล้วก็มาทำการแก้ไขระบบอะคูสติก นะครับภายในรถ Honda City คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดู นะครับ channel ที่เราได้ทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะฮะ นะครับวันนี้นะครับเห็นนะฮะ นี่คือการแก้ไขระบบอะคูสติก นะครับโดยอ่านค่าจากเจ้าตัวสเปกตรัม นะครับก็จะรับนะครับสัญญาณ pink noise มานะครับแล้วก็มาทำการนะครับแสดงผลเป็นกราฟที่หน้าจอให้เราได้ทำการแก้ไขนะครับย่านความถี่บางย่านนะครับที่มีปัญหาวันนี้เราได้ทำการแก้ไข นะครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการนะครับ sound check กัน นะครับก่อนที่เราจะมาทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเราไปทำการ sound check ดูนะครับ
Mono. Low. Left speaker. Right speaker. Left speaker. Right speaker.
ครับหลังจาก
Mono.
ที่เราทำการเช็ค นะครับ balance ซ้ายขวาเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำการเช็ค ครับ รายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับพวก percussion นะครับถ่ายทอดมาได้รายละเอียดชัดเจนมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบโดยใช้เป็น Sound Test นะครับมาทำการทดสอบการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็น Percussion การทำงานพวก snare หรือพวกกระเดื่องนะทำงานนะครับออกมาได้มิติและที่เสียงได้ชัดเจน นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ไปทำการทดสอบแนวการฟังของเพื่อนสมาชิกแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับเดี๋ยวลองฟังสักแนวหนึ่งนะครับ
So, so you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail? A smile from a veil. Do you think you can tell? And did they get you to trade?
ครับ หลังจากที่เราต้องการทดสอบฟังนะครับ มีความเพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลาย ไม่รู้สึกล้านะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง ขั้นตอนนะครับในการ setup นะครับ การ level matching สัญญาณจากเจ้าตัว front นำสัญญาณเข้ามาที่เจ้าตัว processor และนอกจากนั้นเราก็ทำการแก้ไขระบบอะคูสติก โดยการป้อนสัญญาณ pink noise แล้วก็ทำการปรับแต่งนะครับ ค่า parametric ตาม character ของเพื่อนสมาชิกก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Honda City คันนี้นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Honda City นะครับหรือจะเป็นรถทางค่าย Honda นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับ ได้เทคนิคในการออกแบบติดตั้ง เข้าใจโครงสร้างรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ และนอกจากนั้นนะครับให้สังเกตนะครับเห็นไหมครับ การติดตั้งนะครับ ถ้าเรามีการปรับองศาที่เข้าใจโครงสร้างรถปุ๊บเนี่ย การแก้ไขนะครับย่านความถี่และย่านแทบไม่ต้องทำการแก้ไขอะไรมากเลยนะครับจะมีความราบเรียบสูงเลยนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Honda City คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ